สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ ผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับที่ช่องของผมนะครับกรุณาดูคลิปให้จบนะครับทุกท่านนะครับขอร้องนะครับทุกท่านนะครับย้ำเน้นย้ำเลยนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับว่านะครับว่าเป็นแบบไหนลักษณะไหนนะครับที่ทางร้านรับซื้อหรือนะครับให้คำแนะนำนะครับคลิปนี้นะครับ ทางร้านจะมาให้ทุกท่านนะครับ ดูหายนะครับข้อข้องใจกันนะครับให้คิดว่า ทางร้านนะครับให้ข้อมูลอย่างดีมาเลยตอนนี้ทางร้านได้ข้อมูลมานะครับ ว่าเหรียญนะครับ เหรียญ5ที่ทุกคน พูดถึงกันนะครับที่บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าเป็นอยู่ในเครื่องซักผ้านะครับอยู่ หยอดเหรียญนะครับตู้หยอดเหรียญ กรุณาดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับว่าคุณ นะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวทางร้านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเรื่องเหรียญนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องทุกคน นะครับทุกท่านที่สะสมหรือทุกท่านที่กำลังสะสมเหรียญนะครับต้องดูคลิปนี้นะครับดูให้จบนะครับเพราะว่า เหรียญนี้นะครับบางคนไม่รู้เลยนะครับบางคนก็ตามกระแสนะครับตามกระแสนะครับไปพูดเปยว่าเหรียญนี้ไม่มีราคาหรอกนะครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญ5 บาทนี้นะ โอ้นำไปใช้มันดีกว่า นะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ทางร้านผมนะมีการตรวจสอบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ คือคุณคิดผิดนะครับผิดพลาดมหันต์เลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเหรียญที่คุณใช้ไปนะครับเป็นเหรียญการปั๊มผิดพลาดนะครับไม่ใช่เหรียญที่ตก ไอ้ที่เขาพูดมาว่าตก เครื่องซักผ้าบ้างหยอดเหรียญในตู้โทรศัพท์หยอด เหรียญ เติมเงินไม่ใช่นะครับทุกท่าน ถ้าเหรียญนะครับ มันจะเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอะไรจะกินเหรียญเราไม่ได้นะครับเพราะว่ามีการนะครับการ ทำมาอย่างดีนะครับ เหรียญของ การผลิตนะครับ ยากนะครับยากนะครับ ยากที่ว่าจะมากัดมากินที่ว่าเข้าไปในเนื้อ ไม่ใช่นะครับคุณคิดผิดกันแล้วนะครับคุณนำไปใช้ตั้งหลายคนนะครับทางร้านได้ออกคลิปนี้มาครับเพื่อประโยชน์นะครับทุกท่านรีบเก็บนะครับเพราะว่าจะมีราคาแน่นอนเพราะว่าทางร้านได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับเป็นเหรียญนะครับการปั๊มผิดพลาดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าการปั๊มผิดพลาดแบบไหนนะครับทุกท่านดูให้เข้าใจนะครับดูช้าๆนะครับห้ามเลื่อนเพราะว่าคุณ ดูคลิปไม่จบ แล้วคุณก็ ตัดสินผิดนะครับคุณดูคลิปนี้ดูช้าๆนะครับเพราะว่าทางร้านนะครับได้ข้อมูลมาแน่ชัดและจริงนะครับจริงนะครับและ คุณนะครับ บางคนนะพูดอุ้ย เนี่ยมันเหรียญเนี่ยมันเครื่องซักผ้าโอ้โหผม น่าเสียดายนะคนเอาไปใช้นะครับน่าเสียดายมากเลยทุกท่านรีบเก็บนะครับณตอนนี้นะครับจะหายากนะครับเหรียญของรัชกาลที่9นะครับเพราะว่า จะหยุดการผลิตแล้วนะครับจะรีบเก็บนะครับภายในอีก2ปีข้างหน้านะครับจะไม่มีเหรียญ ของรัชกาลที่9แล้วนะครับจะเป็นเหรียญรัชกาลที่10นะครับ เขาจะเรียกรีบเก็บทันทีนะครับไม่เกินอีก2ปีข้างหน้านะครับจะไม่ได้เห็นกันแล้วนะครับประมาณปี6 66 หรือ 67 นะครับประมาณ67นะครับ67 2567นะครับ จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ จะเหรียญของรัชกาลที่9จะไม่ได้นำออกมาใช้แล้วนะครับ เพราะว่าจะเรียกเก็บคืนหมดนะครับถ้าใครเอานำไปใช้เขาก็จะเก็บเข้ากองคลังนะครับทุกท่านนะครับ ผมเสียดายทุกท่านที่นำไปใช้นะครับ ผมจะให้ทุกท่านเข้าใจ ทางร้านเลยนะครับตอนนี้ทางร้านจะให้ทุกท่านดูว่ามันผิดแปลกแบบไหนนะครับว่าการปั๊มผิดพลาดนะครับเป็นแบบไหนลักษณะไหนทุกท่านต้องสังเกตเหรียญนะครับบางคนนะครับพูดโอ้โหในเครื่องซักผ้าไม่ใช่นะครับคุณสังเกตเหรียญนี้นะครับผมเอาออกมาคู่กันเพราะอะไร นี่นะครับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะขออภัยชนกล้องนะครับอันนี้คือ รุ่นเก่านะครับนี่รุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่ นะฮะรุ่นใหม่ขวามือ ซ้ายมือขออภัยนะครับซ้ายมือนะครับรุ่นใหม่นะครับซ้ายมือนะครับ ขวามือนี่รุ่นเก่านะครับว่าทำไมผมเอามาเปรียบเทียบ เพราะทางร้านได้ตรวจสอบมานะครับเหรียญที่ว่าคุณบอกว่า ไปเครื่องซักผ้านะครับนี่นะครับเครื่องซักผ้านะฮะเห็นไหมครับทุกท่านดูขอบของเหรียญนะครับ เพราะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวให้ซูมเข้าไปนะครับนี่เป็นเหรียญอะไรเอ่ยนะฮะ นะครับเหรียญนี้คือเหรียญอะไรเอ่ยนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9นะครับและทุกท่านพลิกดู ดู เห็นไหมครับ เฮ้ขอบของเหรียญนะครับขอบของเหรียญนะ เนี่ยจะเป็นหยักนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับเพราะว่าการใช้มันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านลองสังเกตเหรียญนะเหรียญนี่นะครับเรือหงส์นะครับด้านหลังนะครับเหรียญ5 บาทนะครับนะประเทศไทยพ.ศ. 2500นะครับเห็นไหมฮะประเทศไทยพ.ศ. 2530นะครับเรือพระยัญญหงส์นะครับเรือหงส์นะครับพูดง่ายๆเลยนะครับพูดภาษาบ้านๆนะครับเรือหงส์นะครับที่ทุกท่านนะครับนำไปใช้ คุณสังเกตขอบนะครับขอบของเหรียญนะครับขอบของเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับเหรียญ นี่อันนี้คือผลิตนะครับรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆของรัชกาลที่9นะครับรุ่นแรกๆจะเป็นลักษณะนี้นะครับ และรุ่นต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกท่านที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับเดี๋ยว ปึ๊บเห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บขออภัย ขออภัยนะครับนี่เห็นไหมครับทุกท่านก็จะเห็นว่า นะครับเหรียญนี้นะครับคือปัจจุบันนะครับคือปัจจุบันการใช้จ่ายอยู่ณตอนนี้เลยนะครับทุกท่านณตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้แต่ถ้าทุกท่านนะครับ นะดูขอบของเหรียญนะครับ ของเหรียญนี้นะครับคุณลองสังเกตนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับเรือหงส์นะครับและดูคุณดูขอบนะครับ เนี่ยถ้ามันการเห็นไหมมีหยักนิดนิดหน่อยๆนะครับแต่ถ้ามีการสึกหรอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเต็มๆว่าสึกหรอเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางร้านจะให้เข้าใจกระจ่างเลยนะครับไม่ใช่เหรียญเครื่องซักผ้าแน่นอนเลยนะครับถ้าใครนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมจะให้อธิบายนะครับ คือเหรียญนี้นะครับ คือเขาผลิตมานะครับ นี่ เดี๋ยวขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมครับเนี่ยคือจะเป็นขอบแบบนี้นะครับเห็นไหมครับขอบการปั๊มนะครับถ้าเราใช้เป็นนานๆมันก็จะจางลงจางลงนะครับจางลงก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ จางลงเห็นไหมครับจางลงจางลงไป จะไม่เห็นขอบแล้วเห็นไหมครับ เห็นขอบแล้วจะไม่เห็นขอบแล้วเห็นไหม จะจางลงไปเห็นไหมครับ ถ้าทุกท่านหยิบเหรียญพวกนี้เห็นเหรียญแบบนี้มาปึ๊บนี่ เหรียญปัจจุบันนะแล้วทุกท่านนะครับเหรียญปัจจุบัน เดี๋ยวทุกท่านนะครับ เหรียญปัจจุบันนะครับ ทุกท่านพลิกมานะครับเฮ้ยทำไมเป็นขอบแบบนี้ เห็นไหมครับ นะครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยเหรียญปัจจุบันนะครับเหรียญปัจจุบันนะครับพ.ศ. 2549นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วทำไมเป็นขอบแบบนี้ ทุกท่านสงสัยใช่ไหมครับทำไมเป็นขอบแบบนี้ นะครับทุกท่านสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเป็นขอบแบบนี้เพราะว่า เขาเอาเหรียญนะครับของรัชกาล ที่9นะครับรุ่นแรกนะครับทุกท่านนะครับรุ่นเรือหงส์นะครับด้านหลังเป็นเรือหงส์นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับขออภัยนะฮะเป็นเรือหงส์เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับและเอามานะครับเดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งครับ และเอามานะครับผลิตนะครับ ผลิตใส่นะครับเหรียญของรัชกาลที่9รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่นะครับเอามาปั๊มนะครับการปั๊มผิดพลาดนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ไม่ใช่เหรียญที่ตกถังไอ เครื่องซักผ้าไอหยอดเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เครื่องเขาจะมา เจียระไนขนาดนี้ไม่ใช่นะครับคุณคิดผิดกันแล้วนะครับทุกท่านคิดผิดแล้วนะครับใครไปหลงเชื่อคลิปที่เขาพูดมาไม่ใช่นะครับคุณดูคลิปของผมนะครับนี่คือเป็นเหรียญการปั๊มผิดพลาดนะครับทางร้านได้ตรวจสอบมานะครับอย่างดีเลยนะครับเป็นเหรียญการปั๊มผิดพลาดแน่ๆเลยครับเพราะว่าเห็นไหมครับทุกท่าน เนี่ย คือเขาเอาเหรียญนะครับ นะเห็นไหมครับเหรียญรุ่นนะฮะรุ่นเก่านะครับพ.ศ. 2530นะครับและมาปั๊มนะครับมาปั๊มใส่นะครับ มาปั๊มใส่เห็นไหมครับขอบ นะฮะเห็นไหมครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นแบบนี้คือเหรียญการปั๊มผิดพลาดนะครับการปั๊มผิดพลาดเอา แม่พิมพ์นะครับของตัวเก่านะครับมาปั๊มใส่นะครับ ใส่กับเหรียญปัจจุบันนะครับปัจจุบันจะเป็นขอบเป็นฟันเฟืองนะครับ จะเป็นขอบฟันเฟืองเดี๋ยวจะให้ดูนะครับปัจจุบันนะครับเป็นขอบฟันเฟืองเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวทีมงานเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมงาน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ ทางทีมงานเตรียมเหรียญมาให้ดูเป็นขอบฟันเฟืองนะครับเดี๋ยว นี่เป็นขอบฟันเฟืองเป็นแบบนี้นะครับปัจจุบันนี้นะครับเห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้คือเป็นขอบ เฟืองนะครับ ขอบฟันเฟืองแบบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ขออภัยนะครับที่ซูมกล้องนะครับ เห็นไหมครับคือเป็นขอบฟันเฟืองแบบนี้นะครับปัจจุบันนะครับปัจจุบันนะครับเหรียญ5 บาทนะครับคือปัจจุบันแต่ถ้าทุกคน พบเจอเหรียญแบบนี้นะครับรีบเก็บด่วนรีบเก็บด่วนเพราะว่าการปั๊มผิดพลาดนะครับเพราะว่าการปั๊มผิดพลาด ถ้าใครพบเจอนะครับเหรียญแบบนี้ฮะและพลิกมาแบบนี้ คือเป็นเหรียญการปั๊มผิดพลาดเขาเอาแม่พิมพ์เก่านะครับแม่พิมพ์เก่าคุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับคุณต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ คือขอบเงินนะครับขอบของเงินนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอซูมนิดนึงนะครับ นะขอบของเงินนะครับจะขึ้นมาเลยนะครับทุกท่าน ขอบของเงินนะครับจะขึ้นมานะครับและ ตัวนี้ฮะ นี่เดี๋ยวให้ซูมนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ และจะตั้งนะครับขอบจะตั้งนะครับ ขอบจะตั้งนะครับทุกท่านขอบจะตั้ง ขอบจะตั้งและ ขอบเหรียญดูช้าๆนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับดูช้าๆดูคลิปให้จบนี่คือ ขอบเงินให้เห็นไหมครับ ขอบของเงินนะครับต้องเห็นนะครับต้องเห็นนะครับเห็นไหมครับและผมจะให้ดูนะครับเหรียญของ นี่เรือหงส์นะครับ เรือหงส์การผลิตของเขานะครับเห็นไหมครับเป็นจำนวนมากการปั๊มต้องผิดพลาดและมาใส่ เห็นไหมครับ ขอบดูง่ายๆเพราะว่า เฟืองเนี่ยมันจะลอกง่ายๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะลอกเห็นไหมครับ เนี่ยทุกท่านดู หยิบเหรียญขึ้นมาดูเลยครับเนี่ยมันจะลอกเห็นไหมครับทุกท่าน มันจะลอกนะครับ เพราะว่าเขาปั๊มมานิดเดียวนะครับฟันเฟืองแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเลาะเขาไม่แบบหนาเหมือนสมัยใหม่นะครับสมัยใหม่จะเป็นเห็นไหมครับฟันเฟืองจะลึกและจะหนานะครับทุกท่านเข้าใจนะครับที่ผมพูดนะครับและถ้าคุณดูแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย คือการปั๊มผิดพลาดนะครับทุกท่านนำไปใช้น่าเสียดายมากเลยน่าเสียดายมากเลยนะครับมีราคาแน่นอนเดี๋ยวทางร้านจะ ประกาศรับซื้อนะครับถ้าใครรีบเก็บด่วนเลยตอนนี้เพราะว่าการผลิตเริ่มน้อยลงน้อยลงทุกวันแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเรียกกลับเก็บคืนหมดแล้วนะครับเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับจะเรียกเก็บคืนหมดแล้วนะครับ จะเป็นรัชกาลที่ 10 มาทดแทนนะครับจะใช้ปัจจุบันนะครับปัจจุบันต้องเป็นรัชกาลที่ 10 นะครับ และเหรียญรัชกาลที่ 9 จะไม่ได้มีใช้มาแล้วนะครับจะไม่ใช่ใช้แล้วนะครับเขาจะดึงเข้ากองคลังนะครับไปทำลายนะครับไปทำลายนะครับ และผลิตเหรียญรัชกาลที่ 10 มาทดแทนนะครับทุกท่านรีบดูด่วนนะครับดูด่วนเนี่ย ทุกท่าน ไม่ใช่เหรียญเครื่องซักผงซักผ้าคุณมั่วไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะไอ้ที่มีการปลอมแปลงนะครับมีการปลอมแปลงเดี๋ยวผมจะขึ้นดูให้ดูนะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการปลอมแปลงนะครับจะเป็นขอบไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นเหรียญนะครับทุกท่านถ้าใครพบเจออย่างนี้นะครับเนี่ยมีขอบฟันเฟืองเนี่ย ขอบฟันเฟืองขึ้นมาอย่างนี้นะฮะรีบเก็บด่วนนะครับเก็บด่วนมีราคานะครับ แล้วทางร้านจะประกาศรับซื้อภายหลังนะครับเนี่ย ขอบจะขึ้นจะต่อขอบจะตั้งนะครับ ขอบจะตั้งนะครับ เดี๋ยวจากทางร้านจะขึ้นดูให้ดูนะครับว่าไอเหรียญที่เขาปลอมแปลงมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีมงานขึ้นเป็นรูปภาพให้นะครับ และดูนะเห็นไหมครับ เห็นไหมขอบของเขาอ่ะ จะเต็มเหรียญเลยเห็นไหมครับจะเต็มเหรียญ นะครับเนี่ยแบบนี้คือผิด คือปลอมนะครับของปลอมนะครับของปลอม อันนี้ของปลอมนะครับนี่คือของปลอม นะครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปซื้อมานะครับทางร้านนะครับมีแน่นอนเลยครับของแท้เท่านั้นนะครับ นี่คือของปลอมนะครับนี่ทางร้าน บอกไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือของปลอมนะครับของปลอม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับจะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับขอบเห็นไหมครับ จะขึ้นโหอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเหรียญการทำขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้คือเหรียญการทำมานะครับ ทางร้านไม่รับซื้อนะครับ ทางร้านไม่รับซื้อแต่นะครับทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบ เดี๋ยวให้เอาลงนะครับทีมงานเอาลงอันนี้ของปลอมนะครับของปลอมอย่าไป นะครับอย่าไปซื้อนะครับอย่าไปซื้อนะครับ นี่ดูครับของนี่ เหรียญอย่างนี้นะครับคือนะฮะเห็นไหมครับ นี่อันนี้คือของแท้นะครับเห็นไหมครับขอบเงินนะครับ ขอบเงินแล้วก็ขอบจะตั้งนะครับทุกท่านรีบเก็บเลยนะครับนะฮะขอบจะตั้งนะฮะขอบจะตั้งและขอบเงินจะมีเห็นไหมครับ เนี่ยขอบจะตั้งขึ้นมานะฮะเหรียญ5 บาทนะครับรัชกาลที่ 9นะครับเห็นไหมครับ ผู้คนน่าเสียดายนะเอาไปใช้บอกว่าเป็นเหรียญเครื่องซักผ้าไม่ใช่นะครับเขาเป็นเหรียญของเหรียญนี้นะครับปีเรือหงส์นะครับ เรือหงส์นะครับเหรียญ5 บาทนี่ขอบเขาเป็นแบบนี้แล้ว เขาผลิตนะครับเขาผลิตออกมานะครับ เขามาปั๊มใส่นี่ครับคือเขาปั๊มผิดพลาดเห็นไหมครับทุกท่านเขาปั๊มผิดพลาดทุกท่านดูชัดๆดิ ดู กันเขาปั๊มผิดพลาด นะครับเขามาปั๊มผิดพลาดโอ้โหน่าเสียดายมากเลยทุกท่านนะที่เอาไปใช้กันนะเอาไปโอ้โหไปใช้เรียบร้อยแล้วถ้าใครมีนะครับตอนนี้นะรีบเก็บเลยนะครับเก็บด่วนเก็บด่วนเก็บด่วนเห็นไหมครับเนี่ย คือการปั๊มนะครับเพราะว่าใช้เป็นนานๆก็จะเป็นสีเห็นไหมจะเป็นเดียวกันเห็นไหม ให้ดูนะครับ จะเป็นอันเดียวกันเห็นไหมครับเดี๋ยวขออภัยนี่เห็นไหมฮะ มันใช้เป็นนานๆมันก็เขาของเขาอะมันจะลอกอยู่แล้วเห็นไหมขอบเขาเห็นไหมครับ เนี่ยทุกท่าน เห็นไหมครับทุกท่านเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเหรียญเรือหงส์เห็นไหมครับเห็นไหมครับเหรียญ5 บาทอันนี้คือนะครับเหรียญเก่าอันนี้เหรียญใหม่นะฮะปัจจุบันนี้ฮะ49เห็นไหมครับพศคนละพศเห็นไหมแต่ขอบคุณดูสังเกตขอบนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย คุณดูขอบนะครับผมให้ดูเนี่ยคุณรีบเก็บเลยเพราะเขาการปั๊มผิดพลาดนะครับเขาการปั๊มผิดพลาดจริงๆนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ผมให้คำแนะนำเก็บด่วนเก็บด่วนมีราคาแน่เก็บด่วนเก็บด่วนสวัสดีครับ